จะมีคนมา
มาวันนี้เราจะพา มาดูถ้ำเขาเขียว อ๋อ อากาศกำลังดี เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนในถ้ำมีอะไรบ้าง ไม่ได้มาหลายปี มาดูกันเลย ค่อยๆเดินขึ้นนะทุกคนเพราะว่า300เท่าไหร่นะขั้นนะ379ขั้น ก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่ เป็นโบราณสถานและ เก่ามีองค์ สมเด็จพุทธจารย์โต เดินขึ้นมา มันก็จะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆบรรยากาศรอบข้าง ไหวไหมคะ <laughs> เดินมาเรื่อยๆก็จะชันขึ้นมาอีก ชันขึ้น ชันขึ้น มีรูปปั้น ว่าไงล่ะจ๊ะ อะไรนะคะ โอ้โหเดินตรงๆยังจะเป็นลมเลยเดินซิกแซกซะด้วย เดินขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็จะมาเจอ ต้นสะเดา สมัยก่อนยังไม่มีบันได ต้นสะเดาคือ จุดหมายที่ว่าครึ่งทางแล้วเดี๋ยวอีกนิดเดียวสังเกตได้ที่ต้นสะเดาต้นนี้แหละ โอ้โห เมื่อก่อนไม่มีบันไดต้องปีนขึ้นตามหน้าผาเนี่ย ไอเราก็มานะซะด้วย พอเดินมาถึงตรงนี้เราก็รู้สึก ยังไงล่ะ มันมีความสุขอะเหมือนได้กลับบ้าน ความรู้สึกว่ากลัวอะไรเนี่ย ก็ไม่มีนะ รู้สึกอุ่นใจ อบอุ่น มันมีใครมารอรับอยู่ข้างหน้าทางเข้า มันมีปู่ มีเทวดามารอ ไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนเนี่ย มาเดินแถวนี้นะ ไม่เคยกลัวเลย ความรู้สึกกลัวเหรอ ไม่มีอ่ะ ข้างบนนี้วิวสวยมาก มีองค์ปู่พญานาคอยู่บน อยู่ข้างๆต้นโพ สวยนะ ช่างจริงๆปั้นได้แบบสวยงามมาก ด้านในก็จะมี หลวงพ่อองค์ดำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่ทราบว่าสร้างตั้งแต่ ยุคไหนแต่มาก็เห็นแล้ว และข้างในถ้ำก็จะดูค่อนข้างมืดหน่อย ก็โชคดียังมีเทียนอยู่2เล่มให้เราได้จุดนี้จะมีรูปปั้นหลวงปู่เทพโลกอุดร มี รูป หล่อพ่อหลวงรัชกาลที่5นะครับข้างในโน้นจะเป็นถ้ำพญานาคจะมืดหน่อย เดี๋ยวพาไปตอนท้าย ด้านในก็จะมีประมาณนี้นะครับ สภาพก็ยัง ไงล่ะ ดีกว่าครั้งแรกที่ปู่มานะครับ สมัยก่อนไม่มีกระเบื้องนะ เป็นโขดหินนั่งสวดมนต์กันตามเนี้ย ก่อนจะมีน้ำนะตรงนี้ มันตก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 
เดี๋ยวเราจะปล่อยแม่บี ไว้ตรงนี้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ แม่บีจะขอนั่งสมาธิในถ้ำเงียบๆ แต่เพียงผู้เดียว ขออนุโมทนาบุญกับแม่บีด้วยนะครับ
ตัวเล็ก โอ้หมามีหมา2ตัว ไม่มีข้าวมาให้กินเลย อันนี้ก็จะเป็นลานปฏิบัติธรรมนะ เมื่อก่อนนี้ปู่สอนธรรมะบนนี้แหละ มานั่งสวดมนต์ตรงนี้ จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็จะมีถ้ำปู่เสือด้วยนะ ข้างล่างเนี่ย เดินลงไปหลังศาลาสีแดงโน้นจะเป็นถ้ำปู่เสือ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นกุฏิปู่